เคยได้ยินใช่ไหมคะ ถ้าบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุ ต้องระวังให้มากเรื่องการพลัดตกหกล้ม แล้วทำไมแค่หกล้มถึงเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ วันนี้เรามาคุยกับคุณหมอเอกกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอวันนี้ส้มมีข้อสงสัยค่ะว่าทำไมการหกล้มเนี่ยถึงเป็นเรื่องใหญ่ในผู้สูงอายุคะ
สวัสดีครับ เนื่องจากสาเหตุของการที่ผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงสาเหตุหลักอันหนึ่งก็คือเรื่องการหกล้มนี่แหละครับ โดยเฉพาะถ้าหากว่าหกล้มมากๆจนถึงขนาดทำให้กระดูกหักก็ส่งผลทำให้ผู้สูงอายุเนี่ย ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับนอนติดเตียงไม่สามารถไปเข้าห้องน้ำได้คุณภาพชีวิตก็แย่ลงและนี่เป็นส่วนสำคัญครับว่าทำไมการป้องกันการหกล้มเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับผู้สูงอายุ
แล้วถ้าเกิดการหกล้มแล้วเนี่ยจะมีอาการอันตรายแล้วก็รุนแรงไหมคะคุณหมอ
ถ้าหกล้มแล้วเนี่ยก็มีตั้งแต่บาดเจ็บเล็กน้อยไปจนถึงบาดเจ็บรุนแรงค่อนข้างมาก
ค่ะ
ตั้งแต่อาจจะ หกล้มแล้วไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรเลยอาจจะฟกช้ำ ดำเขียวหรือว่ามีบาดแผลถลอกนิดหน่อยจนกระทั่งมาถึงมีการบาดเจ็บของกระดูกหักหรือเส้นเอ็นขาดนะครับก็นำไปสู่ การติดบ้านติดเตียงอย่างที่กล่าวไป
เราจะมีวิธีป้องกันแล้วก็ระมัดระวังที่จะไม่ให้เกิดการหกล้มในผู้สูงอายุไหมคะ
ครับสาเหตุของการหกล้มที่สำคัญก็เกิดจาก ปัจจัยภายในของผู้สูงอายุแล้วก็ปัจจัยภายนอก
ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยที่พบบ่อยที่สุดก็คือปัจจัยภายนอก บริเวณที่ผู้สูงอายุมักจะหกล้มบ่อยที่สุดก็คือบริเวณในบ้านนะครับนั่นก็คือบริเวณห้องน้ำที่พื้นลื่นนะครับอีกที่หนึ่งก็คือบันไดซึ่งบันไดที่ออกแบบมาไม่เหมาะสมนะครับขั้นบันไดราวจับบันไดไม่ดีเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้สูงอายุตกบันไดบาดเจ็บสาหัสได้แต่นอกจากนี้ก็อาจจะเกิดจากบริเวณรอบๆบ้านได้เช่นกันเช่นพื้นนะครับที่ไม่เรียบก็เป็นสาเหตุทำให้ผู้สูงอายุหกล้มนอกบ้านได้ ส่วนปัจจัยภายในก็อาจจะเกิดจากผู้สูงอายุครับมีโรคประจำตัวเช่น โรคที่สูญเสียของ สายตานะครับทำให้มองภาพไม่ชัดสะดุดหกล้มหรืออาจจะเกิดจากการทรงตัวเรื่องของระบบประสาทหรืออาจจะเกิดจากกระดูก ไขข้อนะครับปวดเข่าปวดข้อทำให้สูญเสียเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาและตะโพก ทำให้หกล้มได้ง่ายแล้วนอกจากนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาครับ ยาบางชนิดที่ผู้สูงอายุรับประทานเข้าไปส่งผลต่อระบบประสาททำให้ง่วงเหงาหานอนหรือยาบางอย่างเนี่ยทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยขับปัสสาวะต้องเข้าห้องน้ำบ่อยพอปวดปัสสาวะรีบเข้าห้องน้ำก็อาจจะเกิดอาการลื่นสะดุดหกล้มได้นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
อย่างที่คุณหมอบอกเนี่ยค่ะว่าอย่างบริเวณในบ้านที่เราควรระวังเนี่ยก็คือห้องน้ำกับบันไดทีนี้เราพอจะมีวิธีการแบบว่าป้องกันเบื้องต้นไหมคะ
ก็จริงๆอยากจะแนะนำให้ ผู้สูงอายุหรือผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุให้ระมัดระวังบริเวณห้องน้ำเนี่ยพื้นเนี่ยควรจะเป็นวัสดุที่ ไม่ลื่นง่ายนะครับ
ค่ะ
มี ผ้าที่ออกแบบเป็นยางหรืออะไรเนี่ยที่ปูแล้วเนี่ยยึดติดกับ พื้นห้องน้ำได้ดีแล้วก็บริเวณภายในห้องน้ำเนี่ยควรจะมีราวจับที่ออกแบบให้ผู้สูงอายุสามารถเกาะได้เวลาอาบน้ำหรือเวลาใช้โถชักโครกนะครับนอกจากนี้ครับก็แสงสว่างในห้องน้ำเนี่ยก็ควรจะต้องสว่างพอเพียงและเช่นเดียวกันครับภายในห้องน้ำระหว่างนอกห้องน้ำกับในห้องน้ำเนี่ยก็ไม่ควรจะมีบริเวณที่มันมีขั้นที่ทำให้สะดุดได้นะครับ ส่วนราวบันไดก็สำคัญราวบันไดก็แน่นอนครับควรจะมีแสงสว่างที่พอเพียงและนอกจากนี้ก็คือว่าราวบันไดเนี่ยราวจับควรจะต้องมั่นคงแล้วก็ขั้นบันไดไม่ควรจะสูงมากเกินไปนะครับให้ผู้สูงอายุสามารถก้าวขึ้นบันไดได้อย่างสะดวกแล้วก็บริเวณความกว้างของขั้นบันไดแต่ละขั้นเนี่ยก็ควรจะพอดีกับบริเวณของเท้าของเขาที่จะสามารถเหยียบได้อย่างมั่นคงทั้งหมดนี้ก็เป็นความสำคัญที่อยากจะเน้น2ที่นี้
อืมค่ะทีเนี้ยคุณหมออาจจะมีบางบ้านเนี่ยค่ะที่คุณตาคุณยายอยู่คนเดียวผู้สูงอายุอยู่คนเดียวเนื่องจากว่าลูกหลานเนี่ยออกไปทำงานกันหมดเลยตรงนี้คุณหมอมีข้อแนะนำไหมคะ
ครับก็มีคำแนะนำสำหรับผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวนะครับอาจจะ เริ่มมีปัญหาในเรื่องของการติดบ้านช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ย ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยเราควรจะต้องดูของสภาพแวดล้อมภายในบ้านให้มั่นใจนะครับว่าไม่มีบริเวณไหนที่จะนำไปสู่การหกล้มได้ง่ายๆโดยเฉพาะจุดเสี่ยงนะครับเรื่องของสัตว์เลี้ยงภายในบ้านเนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรจะมีสัตว์เลี้ยงเพราะผู้สูงอายุนี่แหละครับอาจจะไปเดินสะดุดตัวหมาหรือแมวนะครับที่มาเคล้าแข้งเข้าขาทำให้หกล้มได้นะครับเรื่องของอุปกรณ์ของใช้ภายในบ้านครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าของผู้สูงอายุควรจะเตรียมการให้ดีว่ารองเท้าเองก็ควรจะเป็นรองเท้าที่ไม่เรียบไม่ลื่นง่ายสะดุดง่ายนะครับแล้วก็นอกจากนี้ครับควรจะมีระบบรักษาความปลอดภัยถ้าสามารถทำได้
ค่ะ
สำหรับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ราคาไม่แพงเนี่ยมีกล้องวงจรปิดภายในบ้าน ลูกหลานเวลาไปทำงานก็สามารถที่จะดูพ่อแม่ตัวเองเนี่ยผ่านระบบกล้องวงจรปิดแล้วก็ส่งภาพมาเข้าสู่มือถือของตัวเองว่าขณะนี้พ่อแม่ตัวเองเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเพื่อความปลอดภัยอีกระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะก็วันนี้อยากจะให้คุณหมอเนี่ยฝากคำแนะนำให้กับลูกหลานในการดูแลผู้สูงอายุหน่อยค่ะ
ครับ สิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยก็คือการที่ผู้สูงอายุเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงโดยเฉพาะการทรงตัวที่ดีกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อตะโพกที่ดีเพราะฉะนั้นครับแนะนำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับอย่างน้อยเนี่ยสัปดาห์ละ5วันวันละประมาณครึ่งชั่วโมงถึง50นาทีนะครับการออกกำลังกายที่ดีนะครับง่ายๆของสำหรับผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นการเดินนะครับการวิ่ง การเล่นโยคะชี่กงนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการทำกิจกรรมภายในบ้านทำให้ได้เหงื่อเนี่ยนะครับสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายของเราจะทำให้เราเนี่ยไม่หกล้มง่ายครับแล้วอยากจะฝากถึงทางพี่น้องญาติพี่น้องนะครับที่ดูแลผู้สูงอายุว่าก็ควรจะต้องดูแล คุณลุงคุณป้าพ่อแม่ของเราเนี่ยอย่างใกล้ชิด ถ้ากรณีที่มีการหกล้มเกิดขึ้นเนี่ยเราควรจะต้องรู้จักการดูแลเบื้องต้นนะครับถ้ากรณีที่ผู้สูงอายุหกล้มแล้วสติสัมปชัญญะเขายังดีไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรตรงนี้ก็อาจจะสามารถ observe นะครับหมายถึงการสังเกตอาการเนี่ย ภายในบ้านตัวเองได้แต่ก็อย่าชะล่าใจเพราะว่าการหกล้มบางอย่างเนี่ยอาจจะมีการกระแทกที่บริเวณศีรษะแต่อาจจะไม่รู้สึกอะไรในช่วงระยะแรกๆแต่หลังจากดูอาการไประยะหนึ่ง อาจจะมีอาการรุนแรงเพราะอาจจะค่อยๆมี การบาดเจ็บภายในสมองเนี่ยที่เริ่มมีเลือดไหลอะไรออกมาให้เราเห็นในช่วงระยะเวลาหลังๆเกิดขึ้นในภายหลังเนี่ยถ้ามีอาการเปลี่ยนแปลงของซึมลงมีการอาการปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนมาก ภาพตามัวอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาลนะครับสำหรับกรณีที่ผู้สูงอายุเกิดหกล้มลงไปแล้วมีอาการบาดเจ็บสาหัสกระดูกหักนะครับเราไม่มีความชำนาญในการที่จะเคลื่อนย้ายผู้สูงอายุเนี่ยก็ไม่ควรจะเคลื่อนย้ายครับจัดให้ผู้สูงอายุอยู่ในท่าที่สะดวกสบายแล้วรีบโทรศัพท์ไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่านหรือสายด่วน 1669 ถ้าเกิดในกรณีที่ผู้สูงอายุเนี่ยหมดสตินะครับอันนี้ก็ต้องรีบด่วนเลยครับในการที่จะต้องรีบแจ้งให้หน่วยฉุกเฉินเนี่ยเข้ามารับผู้สูงอายุเนี่ยไปที่ หน่วยบริการอย่างเร่งด่วนที่สุดและนี่เป็นคำแนะนำให้สำหรับพี่น้องประชาชน ในการดูแลผู้สูงอายุของเรานะครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะสำหรับความรู้แล้วก็คำแนะนำเกี่ยวกับการป้องกันการหกล้มคิดว่าลูกหลานเนี่ยน่าจะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับเด็กครับ
การหกล้มในผู้สูงอายุอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บเล็กน้อยไปจนถึงการบาดเจ็บรุนแรงจนส่งผลให้ผู้สูงอายุไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้และสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาการทรงตัวควรใช้อุปกรณ์ช่วยเดินเช่นไม้เท้าค่ะและควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อจะช่วยป้องกันการหกล้มได้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือแฟนรายการอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสุขภาพอยากให้เราเนี่ยจับประเด็นไหนมาคุยฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ